ฮัลโหล สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zoom Sims Channel นะคะสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The Sims 4 อีกแล้วเป็น EP ที่ 3 ด้วยนะคะสำหรับภาคเสริม Island Living ที่ดำเนินการโดยน้อง Coconut Milk ของเรานะคะ และนี่ค่ะเป็นบ้านใต้น้ำหลังหนึ่งที่เราก็ไม่แน่ใจว่าเป็นบ้านของใครซึ่งต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราก็แบบเอ๊ะเป็นบ้านหลังที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรา เพราะว่านี่นะบ้านเราอยู่ตรงนี้ แต่ทีนี้เราก็มองเข้ามาใกล้ๆ ก็จะเป็นบ้านหลังนี้ที่คุณซันเดย์เป็นเพื่อนของเรา เขาก็แนะนำเหมือนกับว่าเคยพูดคุยแหละว่าบ้านเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะเป็นเพื่อนบ้านกัน ดังนั้นนะทุกคนเราก็เลยจะมาปรึกษาเขาอยู่เรื่องหนึ่งที่เมื่อคืนเนี่ยโดนแวมไพร์กัดคอเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า เพราะว่าถึงไงเราก็เป็นนางเงือก แต่ว่าถ้าเราโดนกัดแล้วเราจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ ก็แบบหาเรื่องมาคุยมาจีบหนุ่มอะไรประมาณนั้น และนี่ค่ะ เราก็เจอแรคคูนด้วยว่ะเฮ้ยแรคคูนนี่ดูเหมือนจะเป็น สัตว์เลี้ยงของเจ้าของบ้าน อุ๊ย ชื่อบัตเตอร์โอเชียน ชื่อนามสกุลเหมือนกับคุณซันเดย์โอเชียนเลยอะดังนั้นก็น่าจะเป็นบ้านหลังของคุณโอเชียนแล้วล่ะ โอเค ทุกคนคราวนี้นะ เขามีแรคคูนอะเดี๋ยวเราจะมาทักทายก่อนละกัน แต่ตอนนี้นางไปไหนเนี่ย นางก็วิ่งมาคุยกับใคร เขาเป็นเหมือนกับนักอนุรักษ์ทะเลหรือเปล่า แต่ทีนี้เนี่ยนะ ก็เป็นชื่อที่แบบ อ่านยังไงอะกะอันอากันนะอันนา <laughs> เป็นชื่อที่นามสกุลหรืออะไรอ่านยากมาก ไม่อ่านดีกว่า แต่ดูเหมือนน้องเขาจะไม่ได้ชอบเราป่ะ แบบไม่ยอมให้เราเล่นน่ะเดี๋ยวเราคุยก่อนสิ แล้วก็มีการแบบให้ขนมหรือให้อะไรยังไงไปก่อน แล้วก็เกาคางน้องหน่อย เพราะว่าถึงยังไงน้องเขาก็เหมือนอยู่ในตระกูลแมวนะทุกคน โอเค น้องเขาให้เกาอยู่ น่ารักน่ารักเอาล่ะทุกคน ทีนี้เรามาเห็นอะไรสักอย่างตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาขุดก่อน คือถ้าเราขุดที่อื่นทั่วๆไปอ่ะ เราก็อาจจะเจอของบางอย่างที่ก็แบบงั้นๆหรืออะไร แต่พอเราขุดตรงนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่ว้าวอ่ะ หรือไม่ว้าวหรืออะไรยังไง เอ้ย กล่องอันนี้ Mystery Box นะ เดี๋ยวเราจะมา Open it up กัน มันก็เป็น hopper ที่เราก็แบบก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นเปล่า อ่ะ ขายไปเลย เหมือนกับว่ามีสัตว์อะไรหลงมาเขาก็จะมาด่า เฮ้ย ไม่ใช่มาด่าสิ เขาก็จะเหมือนกับว่าเป็นคนคอยดูแลในคนในเกาะหรืออะไรอย่างนี้ แล้วอันนี้ก็แบบเหมือนดุน้องเขาว่าอย่าหายออกมาจากบ้านแบบนี้นะ คือเราต้องพูดถึงหมาเราด้วยนะ หมาเราก็ชอบหายตลอด แต่ตอนนี้ก็ยังอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้เอามาด้วย เพราะเอามาด้วยได้ไหมเอามาด้วยดีกว่า อ่ะ เรียกมา เรามาที่บ้านของเจ้าของบ้านแล้ว knock on door นะ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะมาเคาะประตูก่อน ซึ่งบริเวณบ้านข้างบนเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เคาะประตูเราก็สามารถเข้ามาได้นะทุกคน มานั่งชิงช้า มาสวิงอะไรอย่างนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าด้วยความที่มันไม่ได้มีประตูเข้าบ้านตรงข้างหน้าตรงเนี้ย เราก็เลยเหมือนกับมาเล่น มานั่งชิลๆ มา relax มาเล่นเปียโน มาจ้างบาร์เทนเดอร์ให้ชงน้ำให้อะไรอย่างนี้ได้หมดเลย โอเคทุกคน แล้วก็อันนี้เหมือนกับว่าจะเป็นบ้านที่สำหรับเลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนั้นทุกคน แต่เราก็เอาหลังคาลงไม่ได้นะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มาเคาะประตู รีบมาเคาะประตูสักทีอยู่ไหนเนี่ย เคาะแล้วนะ มีมุมที่ปลูกผักด้วยนะเนี่ย เอ้ย น่ารัก แต่ทีนี้ค่ะ เราเคาะประตูแล้ว ถ้ามีคนมาเปิดแสดงว่ามีคนอยู่ในบ้าน และตอนนี้เราก็ต้องหาเจ้าของบ้านก่อน ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของบ้านจะเป็นคุณซันเดย์ที่เราตามหาเขาหรือเปล่า แล้วตอนนี้เขาหายไปไหนอะ คือถ้าเกิดว่าเขาไม่อยู่บ้านอะมันจะเปิดประตูไม่ได้นะ มันก็จะบอกว่าไม่มีคนอยู่บ้านไง แต่ทีนี้ค่ะ เราก็เสอะเข้ามาในบ้านเขาแล้วอะแล้วเรายังหาตัวเจ้าของบ้านไม่เจอเลย ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาสำรวจบ้านหลังนี้กันก่อน ซึ่งเราก็มาเจอกล้องอยู่กล้องหนึ่งซึ่งเราก็ทำอะไรไม่ได้นะ อันนี้ โอเคไม่เป็นไรทุกคน แล้วนี่ก็คือจะเป็นครัวที่แบบโห เป็นครัวใหญ่อะที่บ้านของเราก็ไม่มีโอกาสได้มีนะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นมุมที่แบบอ่ะจุดเตาผิงได้ ไม่รู้ว่าเขาเลี้ยงแมวกี่ตัวหรืออะไรยังไง แต่ทีนี้ค่ะทุกคน เราก็สามารถที่จะมาดูทีวีได้ ทีวีบ้านเราก็ใหญ่เหมือนกันนะเว้ย เอ้ย นี่นางก็เหมือนกับว่ามีการเขียนหนังสือ เพราะว่านางเป็นนักเขียนนะทุกคน นางก็เลยแบบมีความแบบเก่ง เก่งมาก คือเราต้องการที่จะเรียกคุณซันเดย์มา คุณซันเดย์อยู่ไหนเนี่ย มีแมวตัวหนึ่งซึ่งเป็นแมวของคุณซันเดย์ของเรา โอ้ เป็นแมวพันธุ์สวาน่าหรืออะไรนะ ดูเหมือนกับว่าเขาก็ดูจะรักสัตว์นะ เข้ามาด่าถึงในบ้านขนาดนี้รักมากมั้ง โอเค เราก็รู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่แถวๆนี้ แล้วคือตอนนี้มันก็มืดมากแล้วด้วยอ่ะ เขาอยู่แถวไหนอ่ะ อ้าวเจอแล้วทุกคน เรา เห็นว่าเขามาว่ายน้ำเล่นอยู่ในบริเวณหนึ่งแถวแถวบ้านนี่แหละ คือเขาไม่ได้ออกไปจากบ้านไกลจากตรงนี้ แต่ว่าเขาก็อยู่ในบริเวณบ้าน ซึ่งอย่างที่บอกว่าแมปมันกว้างใหญ่ บ้านเราก็เลยแบบใหญ่ อาจจะไม่ได้อยู่ในตัวบ้าน แต่ก็อยู่ในทะเลสักที่หนึ่ง มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบเราต้องตามหาหนัก แล้วก็เหนื่อยกว่าเดิม โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะมาเรียกเขากลับบ้านไปก่อน นี่นะทุกคนเราก็ไม่รู้ว่าจะเรียกนางให้กลับมาที่บ้านยังไง เราก็เลยเหมือนกับว่า เอ้ย เดี๋ยว นี่มันหมาเราปะวะ เอ้า นี่มันหมาเรานี่ เอ้า แล้วน้องตามเรามาใช่ปะ แต่น้องเขาก็เพิ่งจะวิ่งสวนน้องเขาไปเมื่อกี้ แล้วเราจะต้องทำยังไงกับหมาเราวะ คือน้องจะมาทำไมเราก็ไม่ได้เรียก เราเรียกนะ เราเรียกแต่น้องเพิ่งว่ายมาถึง เดี๋ยวน้องเขาก็คงจะไปถึงบ้านของคุณซันเดย์เองแหละ ตามเขาไปว่ายน้ำแล้วก็พูดคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆ ที่เราไปเจอมา เหมือนกับว่าอยากจะพูดคุยแล้วก็เล่าเรื่องที่เรามีความสงสัยในใจ เกี่ยวกับแวมไพร์ที่แบบ นี่คุณคือเมื่อคืนเนี่ยนะ เราโดนแวมไพร์กัดที่คอแล้วเราแบบ เฮ้ยเราต้องรู้สึกยังไง เราจะต้องไปเป็นแวมไพร์หรือเปล่า คือเราเป็นนางเงือกอะเราเลยแบบอยากจะมาปรึกษาหรือเรียกง่าย ๆ ก็คือเราอยากหาเรื่องมาคุยกับคุณนั่นเองค่ะคุณซันเดย์โอเค คราวนี้ตอนนี้เรารู้สึกหิวมากเลยคุณซันเดย์คุณมีอะไรที่จะให้เรารับประทานบ้างไหมนี่นะทุกคนเราก็มาไล่มนต์อีกละ เป็นอะไรที่แบบ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว คุณซันเดย์ของเราจมน้ำเหรอ เดี๋ยว คุณซันเดย์คุณเป็นเงือกค่ะ คุณเป็นเงือกคุณจมน้ำไม่ได้ค่ะ คุณไม่งั้นคุณต้องไปถอดหางออกนะคะ ถ้าจะมาจมน้ำอะไรแบบนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมา splash เขาแล้วก็พูดคุยกับเขาแล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟัง เหมือนกับเป็นการจีบเขาอ้อมๆด้วย แต่ว่าก็จีบอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะ ตรงที่ว่าเราแบบ คือเราคนละวัยกัน มันก็จะจีบอะไรกันไม่ได้ เราทำได้อย่างเดียวนั่นก็คือเราจะต้องโตให้เป็นวัย young adult เท่ากับคุณซันเดย์ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็น EP ไหนยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แต่ที่นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขอไปที่บ้านของคุณซันเดย์กันอีกครั้งหนึ่งซึ่งอยู่ไหนแล้วเนี่ยโอ้โห map มันใหญ่มาก เราก็ต้องมาหาบ้านเขาอีกอ่ะอยู่นี่ใช่ไหมโอเคเจอละ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำกับข้าว ซึ่งเราจะขอแอบบอกนะทุกคนว่าถ้าเจ้าของบ้านอยู่ เจ้าของบ้านไม่อนุญาตให้เราทำอาหารนะ บอกก่อนนะ เราก็จะโดนด่าได้ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ค่ะ เจ้าของบ้านเขาเป็นยังไง เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ เจ้าของบ้านเขาไปจมน้ำอยู่ทะเลนู่น เราก็เลยเดี๋ยวจะต้องรีบวิ่งกลับมาเพื่อที่จะทำอาหารให้กับน้อง แล้วก็ทำอาหารให้กับตัวเองด้วย น้องอยู่ไหน อ๋อ น้องเข้ามาในบ้านละทำยังกับเป็นบ้านตัวเองเลยเนาะ สัตว์เลี้ยงทั้ง3ตัวก็ลงมาที่ข้างล่างแล้วทุกคนก็ทั้งหมาของเราด้วยนะ หมาของเราด้วยอันนี้รู้สึกนางน่าจะหิวแล้วก็เครียดเนาะ ก็มีการแบบข่วนเตาอบของเรา โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับมา ตอนนี้นางวิ่งถึงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ถึงไหนเลย เพราะว่าตอนนี้ปวดฉี่มาก คือตอนนี้ภาวนาให้คุณซันเดย์ไม่กลับมาที่บ้านนะ เพราะว่าเราต้องการที่จะมาทำกับข้าวที่บ้านเขา ตอนนี้คือต้องรีบเดินข้ามมาตรงน้ำตก จริงๆอ่ะน้ำตกมันมีอะไรที่ให้ทำมากกว่านี้นะ นั่นก็คือการนี่เลยค่ะ ก็เหมือนกับหากบหาเขียดอะไรเงี้ย แล้วก็อาบน้ำได้ แล้วก็เล่นน้ำตกได้ แต่ตอนนี้ขอไปทำกับข้าวที่บ้านก่อน นางรู้สึกไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัว เราก็เลยเดี๋ยวจะให้นางว่ายน้ำก่อน นั่นก็คือเดี๋ยวจะเป็นสลีปตรงนี้ เพราะว่าด้วยความที่ hydration ตรงเนี้ยมันแบบมันน้อยมาก เราก็เลยแบบให้น้องเขาเหมือนกับว่าได้มีการให้เนื้อตัวเนี่ยมีความโดนน้ำหน่อย เพราะว่านางเงือกเนี่ยจะอยู่บนบกได้ไม่นาน ทีนี้ค่ะ เราก็ได้ให้น้องได้นอนพักผ่อนแบบเหมือนเพิ่ม energy ให้ด้วยนะ โอเค คราวนี้ค่ะ ก่อนที่เจ้าของบ้านจะกลับมา คือมันก็ค่อนข้างที่จะไกล เขาก็คงจะกลับมาหลังเรานานอยู่นะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกันสักที เพราะว่ารู้สึกหิวมาก โอเค เดี๋ยวเมนูอาหารที่เราจะทำนะ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวกินคนเดียวไม่แบ่งใครหรอก น้องหมาแล้วก็น้องแมวของเราเราสามารถที่จะมาเติมอาหารได้ ดังนั้นเราก็เลยเหมือนกับว่าก็ทำกับข้าวให้เรากินเองคนเดียวนี่แหละ จะได้ไม่ทิ้งหลักฐานไว้เยอะว่าเราแอบมาทำกับข้าวที่บ้านของเขา โอเค ตื่นตื่นตื่น คราวนี้นะทุกคน ก็ด้วยความที่เราก็จะมา review บ้านของคุณ ซันเดย์ที่เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเราก็ไม่ได้เป็นแม้แต่แบบแฟนหรืออะไรเป็นแค่พี่น้องที่รู้จักเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเรามา review บ้านเขาและงงมากสำหรับบ้านของคุณซันเดย์นะคะ ข้างบนเราก็เห็นกันอยู่แล้วล่ะเนาะว่าก็จะมีในส่วนของนี่นะคะ ที่จะเป็นปลูกผักแล้วก็เก็บเกี่ยวได้ เอ้ยเดี๋ยวเราจะมาเก็บเกี่ยวกันเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาสะสมในกระเป๋าเรานะทุกคน คือเป็นต้นไม้ของเขาแต่ว่าทำให้เรารวยได้ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นบ้านของน้องหมาน้องแมวนะ ข้างบนเป็นบ้านของแมว เพราะว่าเจ้าของบ้านเลี้ยงแมว แล้วก็แรคคูน แล้วก็นี่จะเป็นมุมพักผ่อนด้านบน แล้วก็นี่จะเป็นชิงช้าของเราเนาะ แล้วก็สระว่ายน้ำรอบๆ เราก็มาว่ายน้ำได้เหมือนสระปกติเลย ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ review ไปแล้วล่ะ ทุกคนน่าจะเห็นละ แต่ว่าจะมีอยู่ห้องห้องหนึ่งที่หลายคนอาจจะงงๆหรือเปล่า ก็อาจจะไม่หรอก ก็คือห้องนี้นะ จริงๆอ่ะมันจะเป็นห้องคล้ายๆ เหมือนกับเป็นห้องทำงานหรือเป็นห้องอะไรประมาณนั้น อ่ะแล้วก็จะมีประตูเล็กๆไปข้างหลังด้วย ตรงที่ว่าตรงนี้นะ ก็คือจะเหมือนเป็นเตียงเล็กๆน้อยๆเพื่อที่เหมือนกับว่าคุณซันเดย์เขาอาจจะเผื่ออนาคตที่เขาอาจจะมีลูกหรืออะไรเงี้ย ห้องนี้ก็เลยเหมือนจะเป็นห้องลูก แล้วนี่ก็จะเป็นห้องน้ำที่ใหญ่มากทุกคนเป็นห้องที่แบบอโรมาเทอราปีจริงๆ เพราะว่าจะมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะคะ มาจากภาคเสริมวินเทจนะทุกคน ก็จะเป็นอะไรที่น่ารักมากนะทุกคนมีทั้งหมด 2 ที่เลย มี 2 แบบเลยทุกคนนี่นะ ห้องนอนก็มีนะจ๊ะ และนี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้กินอาหารแล้วทุกคน ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เจ้าของบ้านเขากลับมาหรือยังหรือเขาไปไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราดูก่อนนะ คือเราก็ต้องคอยระแวงว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่า เฮ้ยเขาไปไหนอะหรือว่าเขาเริ่มที่จะกลับมาแล้ว เขามาสถานที่สถานที่หนึ่งซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันไกลจากบ้านที่เราที่เป็นบ้านของเขาหรือเปล่า คือเขาก็ไม่กลับบ้านเลยจริง ๆ ทุกคนแสดงว่าเขาชอบว่ายน้ำก็เขาเป็นนางเงือกอะเนาะแต่ถึงยังไงเนี่ยเขาก็ว่ายบ่อยเกินไปไหมว่ายตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้คือยังว่ายไม่เสร็จอะคืออะไร อ๋อ ก็เขาเป็น ocean เขาเหมือนกับว่าเป็นเจ้าแห่งสมุทรเจ้าแห่งท้องทะเล อย่างที่เราเคยแนะนำไปอะนะคะทุกคนก็คือเขาเป็นเจ้าแห่งท้องทะเลที่เขาอาจจะต้องว่ายน้ำแล้วก็คอยดูคุณภาพน้ำทะเลให้มันอยู่ในปกติอันนี้คือจินตนาการสูงมาก แล้วก็คอยดูแลสัตว์น้ำต่างๆ แต่เดี๋ยวก่อน EP ที่แล้วมึงเพิ่งจะตกปลาไป แล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ปลาพวกนั้นอยู่ไหนหรือขายไปหรือยังหรืออะไรยังไง โอเค ทุกคนคราวนี้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมาที่บ้านที่เราเพิ่งจะมาอยู่ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนกับจะต้องรีบไปโรงเรียนต่อละ เฮ้ย เรายังเหมือนกับว่าเที่ยวบ้านหลังนี้ไม่เสร็จเลยนะ ตรงที่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเก็บของตรงนี้ไง นี่ อย่าเพิ่งไปโรงเรียนเราไม่ให้ไปโรงเรียนหรอก แล้วก็อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาน้องหมาของเราหิวแล้วว่ะเราก็เลยเดี๋ยวจะต้องมาเติมอาหารในจานนี้ก่อนให้น้องเขาเดี๋ยวน้องเขาหายอีกไง เราก็ต้องไปตามหาอีกอ่ะอุ้ยอ่ะมาเติมให้แล้วก็รีบมากินนะจ๊ะ เรียบร้อย คราวนี้ เดี๋ยวเราก็เรียกแต่หมาของตัวเองไม่ได้เรียกแมวคนอื่นเลย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเก็บเกี่ยวผลไม้ เอ้ยไม่ใช่เป็นดอกไม้พวกนี้ จริงๆเรารดน้ำได้นะรดน้ำแล้วก็ค่อยเก็บเกี่ยวละกัน เดี๋ยวเราจะมาขอซื้อพืชพันธุ์ต่างๆ ก่อน อันนี้เดี๋ยวเราจะลองซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งมา ซึ่งเราพอซื้อมาปุ๊บถามว่าซื้อมาทำอะไร เราก็จะมาปลูกผักให้กับเขา เพราะว่าเราเก็บเกี่ยวเขา เก็บเกี่ยวแล้วเราก็แบบอ่ะเหมือนกับเก็บเกี่ยวแล้วเราก็จะต้องมาทดแทนบุญคุณที่เขาอุตส่าห์ให้เราอยู่บ้านได้แบบสุขสบายไม่กลับมาด่าเรา เดี๋ยวเราจะมา open เลยว่าในถุงมันมีอะไรบ้าง นางก็รู้สึกตัวแห้งแล้วเลยไปว่ายน้ำอ่ะว่ายรอบบ้านเลยทีนี้ทุกคน เราต้องรอนางใช่ไหมก็ไม่นะนางก็แบบไปนอน ก็ง่วงอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งนอนมาปลูกผักก่อน ก็ตอนนี้แกะมาแล้วก็จะเป็นเหมือนกับ เป็นของที่เราสามารถที่จะปลูกได้ เป็นพืชที่ทำให้แมวน่ะมันมีความสุขแล้วก็มี energy มีอะไรอย่างนี้ แบบแล้วแต่ละชนิดมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกัน ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาปลูกก่อน ซึ่งในการปลูกเราก็เอามาวางประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเราจะปลูกให้ทั่วเลย ซึ่งเราจริงๆอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเราอย่าเอาออกนะ ตรงที่ว่าแบบมันเก็บไอ้ต้นข้างในไม่ได้อ่ะ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องกระซิบกระซิบคุณซันเดย์เขา แต่ก็ไม่อยากจะกระซิบเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเขารู้ว่าเรามาทำอะไรบ้านของเขาอ่ะ <laughs> โอเคทุกคนทีนี้นะ เดี๋ยวเราจะให้นางมาปลูกเท่าที่จะปลูกได้เหมือนเป็นการขอบคุณ แต่ว่าเรามาปลูกแอบมาปลูกเนี่ยก็ทำให้รู้สึกเขาน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเรามาที่บ้านเขาอ่ะ และตอนนี้คุณซันเดย์ของเราก็กลับมาที่บ้านแล้ว แล้วเขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ เขาก็แค่กลับมานอนที่บ้านแล้วก็คงจะออกไปว่ายน้ำที่ทะเลต่อมั้ง แต่ทีนี้ค่ะ ด้วยความที่ไหนๆเขาก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาปลุกเขาก่อนอย่าเพิ่งนอนอย่าเพิ่งนอนเราก็ง่วงเหมือนกันแต่แล้วว่าเราอยากจะคุยกับคุณนะ สวัสดียามเช้านะคะ ไหนๆคุณก็กลับมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดคุยเพื่อสานสัมพันธ์กันต่อไปนะ แล้วเราก็อาจจะมีการ birthday ตัวเองเพื่อที่จะให้เป็นวัย young adult เท่ากับคุณซันเดย์เพื่อที่ในอนาคตเนี่ยเราจะได้อาจจะมีโอกาสได้ปิ๊งกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยละกันนะคะ กลับไปที่บ้านของเรากันก่อนนะทุกคนซึ่งในระหว่างที่เรากำลังจะกลับเนี่ยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะขอนอน ซึ่งเรานอนได้ไหมเรานอนไม่ได้เราได้แค่ relax ตรงนี้ แล้วก็ nap นะ nap ตรงนี้คือเราทำได้แค่นี้ และเจ้าของบ้านสภาพก็ไม่ค่อยต่างจากเรา คือเราจะไปนอนที่เตียงของคุณซันเดย์ก็ได้นะก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาจะกลับมา กลัวเขาด่า แล้วก็ไม่มีเวลาด้วย เราก็เลยแบบอ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะเก็บ อันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราคือเราทำการบ้านไว้ไง อุ้ย อันนี้มันเปิดได้ด้วยเหรอ เราคิดว่าเปิดไม่ได้นะ มันเหมือนกับเป็นเครื่องดื่มหรืออะไรสักอย่างด้วยอ่ะ บ้านเราไม่มีอะเนี่ย อุ้ย เป็นเครื่องดื่มแน่ เดี๋ยวเราเอาเป็นอะไรดี คือตอนนี้เราจะได้กลับบ้านไหมก่อน เครื่องดื่มในลูกโลกของเราที่เราสามารถที่จะเอาไปเสิร์ฟบนโต๊ะ แล้วก็เรียกเพื่อนๆมากินได้นะทุกคน เดี๋ยวเราลองเรียกสิ ก็นี่นะ call to grab drink โอเค นี่เราก็กินอีกแก้วหนึ่งต่างหากด้วย อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าเทมาเสิร์ฟให้กับคุณซันเดย์เขา ทีนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปทำงานกันแล้วนะ เรา late มาชั่วโมงนึงแล้ว เป็นการ late งานที่ยาวนานมากที่แบบ late สุดๆเลย ไม่โดนด่าก็บุญละ บ้านหลังนี้เป็นบ้านใต้น้ำที่คุณซันเดย์จำลองขึ้นมาเพื่อทำให้เขาได้รู้สึกอบอุ่นและรู้สึกว่านี่คืออาณาจักรใต้น้ำบ้านเกิดของเขาที่ไม่มีโอกาสได้กลับไปอีก คุณซันเดย์ใช้ชีวิตเหมือนคนถังแตกไม่มีเงินมีเพียงบ้านใต้น้ำหลังเล็กๆ นี้ไว้ซุกหัวนอน และหวังว่าจะมีเงือกสาวคนใดคนหนึ่งทำให้เขากลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าใครยังไม่ได้ทราบเรื่องราวที่มาของคุณซันเดย์สามารถกลับไปดู EP 2 ได้นะคะ เป็นประวัติความเป็นมาของซันเดย์ที่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อน หลังจากที่เราก็ไปทำงานมาได้ตังมา 132 บาท เรียบร้อย แล้วก็น้องหมาของเราก็หลับแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะมา wake up คัพเค้กกัน แล้วก็อันนี้จะมีการจุดไฟ อันนี้คือเรากลับมาที่บ้านของตัวเองแล้วนะ เป็นบ้านที่แบบไม่ได้อยู่ใต้น้ำนะ ก็เป็นบ้านที่อยู่ริมทะเลนะทุกคน เป็นบ้านริมทะเลที่ไม่จำเป็นต้องอยู่ใต้น้ำหรอกนะทุกคน ก็มันอยู่ริมทะเลอยู่แล้วอะหลังจากที่เราจุดไฟแล้วนะทุกคน ตอนนี้มันก็เป็นเวลากลางคืนที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะขับเรือไปท่องทะเลในยามค่ำคืนนะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะลองมาล่องเรือกัน ขึ้นมาแล้วก็มานั่งหลับมาเพื่อไปนอนที่บ้านก็ได้ไหมโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาล่องเรือกัน ซึ่งในการล่องเรือเดี๋ยวเราจะมาเลือกกันอันนี้ตื่นตื่นตื่น เดี๋ยวเราจะตามนางไปล่องเรือกันนะทุกคนแล้วก็คือแบบเวลาตอนกลางวันเยอะแยะไม่ล่องเนาะ แต่ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูมุมมองซิว่าอ่ะอยู่บนเรือก็จะประมาณนี้นะทุกคน มันก็จะมีความแบบเวียนเวียนหัวจะอ้วกหน่อยๆ จะเลี้ยวไปเรื่อยๆประมาณนี้ แล้วก็มาจอดที่เดิมใช่ไหม โอเค ก็เป็นอะไรที่เพลินดีนะ เพลินมากเลย เพลินแทบจะหลับเลยทุกคน มุมรอบๆก็จะประมาณนี้ แต่อย่าดูเยอะมันจะเวียนหัวจะอ้วก โอเคทุกคน มันก็จะขับไปได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ขาสวยๆนะคะ ถ้าเกิดมาตอนกลางวันมันจะเป็นอะไรที่ work กว่านี้ ดังนั้นเดี๋ยวEP หน้าหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวเราค่อยมาลองขับตอนกลางวันดูว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้เราก็คงจะต้องจบ EP นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้ว EP หน้าเราก็ค่อยมาต่อกันใหม่นะคะ โดยการที่เราอาจจะ Happy Birthday ตัวเองให้เป็นวัย young adult ให้เท่ากับคุณซันเดย์เพื่อที่จะไปจีบเขาต่อหรือเปล่าอะไรยังไง เดี๋ยวก็ไปติดตามกันนะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะบุยบุย